หายใจเข้าจำค่ะ และหายใจออกปาดาอุทิตาอาสนะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องวางหน้าผากชิดเข่าลงไป เยี่ยมแบบนั้นเลยค่ะค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะหายใจออกพาดาอาสนะอาปาท่าเหยียบฝ่ามือไว้ค่ะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะจากนั้นกดมือทับสะโพกแอนจ้ำมาผนึกลงไป standby สู่ตรีโกณาสนะ หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ ไปทางอ้อม หายใจเข้าพลิกกลับไป และหายใจออกตรีโกณาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นอนุญาตให้ตัดโทรศัพท์ได้นะคะไม่งั้นเขาก็จะร้องอย่างนั้นและหายใจออก ใช่ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกบี้ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออก another side ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกจ้ำมาผนึกลงไป หายใจเข้าท้องพองค่ะ หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าโดดจ้ำพลิกลำตัวกลับมาและหายใจออกหน้าย่อหลังยืดหนึ่งมือวางพื้นหนึ่งมือละหน้าใบบัว ค้างท่าไว้นับหนึ่ง perfect มากเลยนะคะนับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นค่ะและหายใจออก another side ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกจ้ำมาผนึกลงไป หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าโดดจ้ำกลับไป และหายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ และหายใจออกนะคะวางมือหนึ่งช่วงค่ะ หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงมา ข้างมือไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพกอีก หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่และหายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงมาใจกลางศีรษะปักพื้นลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัว และหายใจออกหายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกปักสาย หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามอง และหายใจออก พับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องนะคะลงมาครึ่งทางเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้ง หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และ หายใจออกจับมาผนึกลำปาง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออก หายใจเข้าจำกลับมาบาโชอุทิตาสนะ หายใจเข้าอีกครั้งยกอก เปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามองต่ำหายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงมา ค้างท่าไว้นับ นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้ากลับมาค่ะพลิกข้อเท้ากลับมาสะโพกขาแข็งแรงอยู่ที่เดิมเชิดหน้าค่ะ ทรลงหน่อยและหายใจออกพับตัวลงมาเลย ใช่ใช่ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง perfect นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกจ้ำมาผนึกลมปาก แอนวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้ายกขา